เงื่อนต่อไปที่ทำการนะครับเรียนรู้เพื่อการใช้งานมีชื่อว่าเงื่อน คนขับรถบรรทุกนะครับ เงื่อนนี้จะมีประโยชน์ในการที่จะใช้ในการผูกรั้งแล้วปรับ นะการรั้งมัดให้แน่นดึงให้ตึงนะฮะใช้ในการขึงตึง ซึ่งจะมีความสามารถในการขึงตึงได้ดีกว่าเงื่อนผูกรั้ง นะเราอาจจะขึง ดึงทางฝั่งนี้ให้ตึงเพื่อจะดึงรัดให้แน่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกับหลักหรือหูหรือห่วงอะไรตรงเนี้ย นะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องสร้าง นะครับห่วงเงื่อนกระตุกขึ้นมาหนึ่งห่วงก่อน ทีนี้หลักการในการสร้างห่วงเงื่อนกระตุกก็คือว่าเราจะต้องทำให้ห่วงเนี่ย ไม่อยู่ชิดกับบริเวณที่เราหลักหรือหูที่เราจะเป็นตัวคล้องแล้วดึงเนี่ยนะครับมาก นะครับเช่นเราจะไปทำอย่างนี้ไม่ได้ให้อยู่ใกล้มันจะไม่มีระยะดึงที่เพียงพอ นะครับงั้นเรากะให้ดีว่าเรามีระยะดึงที่เพียงพอ นะครับโดยการที่ทำทีนี้หลักการทำก็คือ เราจะต้องทำห่วงเนี่ยโดยการที่ล้วง นะครับมาจากทางด้านปลายทางฝั่งที่จะเป็นอ้อมหลักเสมอ อย่างนี้นะครับ นี่นะ ไม่ใช่นะครับไม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าทำแบบนี้คือ เราไปล้วงจากทางฝั่งปลายที่เป็นตัวอย่างนี้ไม่ได้ นะครับไปล้วงเนี่ยจากฝั่งนี้ไม่ได้ นะครับเงื่อนกระตุกอย่างนี้ไม่ได้เพราะ เดี๋ยวเวลาที่เรา อ้อมหลักแล้วเนี่ย นะครับเวลาที่เราอ้อมหลักมา แล้วเราดึง ในตัวเนี้ย นะครับ หูไอ้ตัวเนี้ยมันจะ รูดติดอย่างนี้มันใช้งานไม่ได้นะครับ นั้นหลักการก็คือจะต้อง นะสร้าง นะครับเงื่อนนะฮะสร้างหู ที่ใช้สำหรับดึงปรับความตึงเนี่ย โดยการนะครับ สร้างบ่วงแล้วล้วงนะครับให้มาทางนี้กลายเป็นเงื่อนกระตุกให้ได้เงื่อนล้วงไปทางปลายฝั่ง ปลายเชือก จากนั้นก็จัดระยะให้ดีนะครับว่า อย่าให้ห่วงนี้ใหญ่เกินไปไม่งั้นมันจะใกล้ ตัวนี้เกินไปนะครับให้มันมีระยะในการดึง สักระยะทีนี้สมมตินี่คือตัวที่จะเราเป็นตัวที่ล็อกและยึดติดตาย เราก็เอาตัวนี้ไปอ้อมข้างหลังมานะครับ อ้อมหลักมา จากนั้นตรงนี้แหละ นะครับเมื่อเราอ้อมหลักเสร็จแล้ว เราก็เอาทำการที่จะเอาตัวนี้นะครับ คล้องที่หูร้อยไปที่หู จากนั้นเราก็ดึงให้ตึง เพราะฉะนั้นเรายิ่งดึงนะครับมันก็จะยิ่งตึง ยิ่งดึงมันก็จะยิ่งตึง หลักตัวนี้ก็จะอยู่กับที่ หลักนี้อยู่กับที่ นะครับเรายิ่งดึงมันก็ยิ่งตึง จนเราพอใจแล้วเอามันตึงพอ ขั้นตอนต่อไปคือการล็อก ในการที่เราจะทำการบีบตรงนี้นะครับนะบีบตรงนี้ไว้มันก็จะอยู่ละ นะฮะและเราก็ทำการที่จะทำการ ล็อก นะครับเนี่ยทำตัวนี้เหมือนกับหูกระต่ายนะหูเชือกรองเท้า อ้อมไปผูก นะครับล็อก นะ แล้วดึงมาทางนี้เป็นการล็อก นะครับล็อกไว้ นะดึงให้ตึง เหมือนผูกเชือกรองเท้านี้ตึงแต่ว่ามันจะรูดได้ นะครับมันจะยังไม่แน่นพอวิธีการก็คือเราต้องล็อกอีกชั้นหนึ่งโดยการที่ นะครับเราทำเป็นห่วง นี่นะฮะห่วงนี้ปุ๊บ นะครับห่วง ทับ แล้วก็ซ้อนลงไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ดึงล็อก นะครับอันนี้อยู่แน่นอน ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือล็อกไว้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่มีการหลุดแล้ว นะครับแน่น นะ เวลาจะออกก็คือปลดห่วงตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ดึงเชือกกระตุกตรงนี้ แล้วก็ปลดออก นะครับ นี่เราก็ดึงกลับมา แล้วก็ ออกก็ใช้งาน